ในยุคปัจจุบัน อิหร่านมักถูกกล่าวถึงในสื่อในแง่การเมืองและความขัดแย้งเป็นส่วนใหญ่ แต่ท่านทราบถึงวัฒนธรรมบางอย่างของพวกเขาที่เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกหรือไม่ เรื่องที่ว่าคือกุหลาบอิหร่านนั่นเอง นับแต่โบราณประเทศอิหร่านมีความผูกพันกับกุหลาบในหลายๆเรื่องจนกลายเป็นดอกไม้ประจำชาติของพวกเขา ไล่ตั้งแต่ด้านศิลปะ วรรณคดี แต่ยังรวมไปถึงผลิตภัณฑ์จากกุหลาบอย่างน้ำมันกุหลาบ และน้ำกุหลาบ ผลผลิตจากยุคโบราณที่มีความสำคัญทางวัฒนธรรมศาสนา ไปจนถึงใช้เป็นอาหารและยารักษาโรค มาจนถึงยุคใหม่ที่เป็นส่วนประกอบของการทำน้ำหอมที่โด่งดังไปทั่วโลก ในคลิปนี้เราจะมาทำความเข้าใจถึงความผูกพันของอิหร่านกับดอกกุหลาบ จนกลายเป็นสินค้าที่เป็นที่ต้องการไปทั่วโลกกันครับในอิหร่านบางทีก็มีการเปรียบเปรยว่าตัวเองเป็นดินแดนแห่งกุหลาบและนกไนติงเกล สำหรับชาวอิหร่าน กุหลาบนั้นหมายถึงความสวยงามและความสมบูรณ์แบบ ส่วนนกไนติงเกลหมายถึงจิตวิญญาณของมนุษย์ เมื่อรวมกันจึงหมายความถึงคนหรือสิ่งของที่เป็นที่รัก และในทางศาสนาก็หมายถึงการเรียกร้องกลับไปอยู่ร่วมกับพระเจ้า ในเปอร์เซียและอิหร่าน มีตำนานเล่าถึงกำเนิดกุหลาบแดงไว้ว่าเกิดจากนกไนติงเกลที่หลงใหลในความงามของกุหลาบขาว และเข้าไปโอบกอดแต่ถูกหนามทิ่มแทงหัวใจและเลือดนกมาเปื้อนกลีบกุหลาบขาว จึงกลายเป็นสื่อถึงการเสียสละเพื่อความรัก และอีกตำนานหนึ่งเล่าว่ากุหลาบเกิดจากน้ำตาของนบีมูฮัมหมัดศาสดาของอิสลาม ในช่วงที่ฟาติมาลูกสาวของท่านป่วย เมื่อน้ำตาหยดลงบนพื้นก็กลายเป็นดอกกุหลาบบานออกมา จากตำนานนี้ทำให้ดอกกุหลาบมีชื่อในอิหร่านว่าดอกไม้ศาสดามูฮัมหมัด นับว่าดอกกุหลาบเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์และอำนาจการบำบัดรักษานั่นเองความสำคัญของกุหลาบอิหร่านนี้ยังถึงขั้นที่ว่าน้ำที่ใช้ชะล้างหินศักดิ์สิทธิ์กะบะในนครเมกะยังเป็นน้ำกุหลาบจากอิหร่านอีกด้วย และรวมถึงพิธีกรรมในอีกหลายศาสนาเช่นโซโรอัสเตอร์ ฮินดูและคริสต์ ความผูกพันของอิหร่านที่มีต่อดอกกุหลาบนี้ถึงกับมีเมืองและสถานที่หลายๆแห่งที่ชื่อว่ากุลิสถานหรือแปลว่าสถานที่แห่งดอกไม้หรือดอกกุหลาบ ซึ่งกุหลาบพันธุ์ที่อยู่ในอิหร่านมีชื่อว่ากุหลาบดามัสเป็นกุหลาบพันธุ์ผสมที่เกิดจากฝีมือมนุษย์ ซึ่งอาจเกิดขึ้นในอิหร่านหรือเอเชียกลาง ส่วนชื่อดามัสนั้นเชื่อว่ามาจากเมืองดามัสกัส เมื่อครั้งที่นักรบครูเสดไปรบพุ่งในศตวรรษที่ 12 แล้วนำเอาดอกไม้ชนิดนี้กลับไปยังยุโรปนั่นเอง กุหลาบนั้นมีประโยชน์หลากหลายในวัฒนธรรมอิหร่าน จะใช้เป็นอาหารก็ได้ โดยใช้น้ำกุหลาบพรมลงบนเนื้อเพื่อเพิ่มรสชาติ ผงกุหลาบใช้เติมในซอสได้ ดอกทั้งดอกสามารถใช้ชงชาและผสมในเครื่องดื่มอีกหลายชนิดเพื่อความสดชื่นและสมัยปัจจุบันก็มีการผลิตของหวานรสกุหลาบเช่นไอศครีมโยเกิร์ตแยมเป็นต้น เช่นเดียวกับการทำอาหารรูปแบบใหม่ๆที่เกิดขึ้นเป็นกระแสทั่วโลก ทำให้มีการสอดแทรกน้ำกุหลาบลงไปในอาหารที่หลากหลายมากขึ้น เรียกได้ว่าเป็นส่วนผสมที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายระดับนานาชาติไปแล้ว กุหลาบยังเป็นส่วนประกอบของน้ำหอมในปัจจุบันหลายชนิด โดยมักใช้เป็นโน้ตหัวใจ ซึ่งมักเรียกว่าเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของน้ำหอม ดังนั้นแม้แต่ในปัจจุบันผู้ผลิตน้ำหอมหลายๆแบรนด์ก็ต้องไปซื้อน้ำกุหลาบชนิดนี้ถึงถิ่นเลยทีเดียว และน้ำกุหลาบยังมีอีกหลายสรรพคุณในการแพทย์พื้นบ้านของพวกเขา ทั้งช่วยเรื่องผิวพรรณ ลดความเครียด เป็นยาฆ่าเชื้อโรคตามธรรมชาติ ใช้แต้มแผลสดต่างๆ เช่นแมลงกัดต่อยก็พอได้ แก้ปวดท้องและช่วยลดอาการปวดศีรษะด้วย อย่างพิธีการให้เด็กทารกนอนในกองดอกกุหลาบ เพื่อให้ผิวพรรณดีปราศจากโรคภัย สิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนี้มีจุดเริ่มต้นมาจากการปลูกกุหลาบที่สืบทอดมานับ 2,000 ปี และมีกรรมวิธีในการกลั่นน้ำกุหลาบที่สืบทอดมาหลายร้อยปี และสถานที่ที่ขึ้นชื่อในการผลิตน้ำกุหลาบอยู่ที่เมืองแกมซา เทศมณฑลคาชาน จังหวัดอิสฟาฮาน กระบวนการดังกล่าวได้ผลผลิตออกมาเป็นน้ำมันกุหลาบ ที่ใช้ประโยชน์เรื่องกลิ่นและน้ำกุหลาบซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ข้างเคียง และใช้ในด้านอาหารการแพทย์พื้นบ้านอย่างที่กล่าวไป ขั้นตอนการผลิตน้ำกุหลาบ เริ่มต้นจากการปลูกกุหลาบดามัส โดยมีฤดูกาลเพาะปลูกในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน ในขั้นตอนการเก็บเกี่ยวจะมีเทศกาลที่เรียกว่ากุลหับเกลี ซึ่งชาวบ้านจะช่วยกันออกมาเก็บเกี่ยวในช่วงเช้ามืด เพราะเชื่อว่าหากดอกกุหลาบได้รับแสงนานเกินไป จะทำให้กลิ่นผิดเพี้ยนไปได้ เมื่อได้กุหลาบมาแล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนการต้มกับน้ำในหม้อดินเผาหรือทองแดง ใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมง โดยใช้ดอกไม้ทีละหลายสิบหลายร้อยกิโลกรัม ผลที่ออกมาจะแยกส่วนที่เป็นน้ำมันหอมระเหยออกจากน้ำได้เป็นน้ำมันกุหลาบ ส่วนน้ำที่เหลือจะมีกุหลาบเข้มข้นกลายเป็นน้ำกุหลาบ บ่อยครั้งที่น้ำกุหลาบจะนำมาผ่านกระบวนการอีกครั้ง เพื่อให้ได้น้ำกุหลาบที่เข้มข้นยิ่งขึ้นทั้งเรื่องกลิ่นและรส เทศกาลเก็บเกี่ยวกุหลาบและผลิตน้ำมันกุหลาบนี้ ได้กลายเป็นที่รู้จักสำหรับนักท่องเที่ยวและมีผู้เดินทางมาสัมผัสด้วยตนเองอย่างใกล้ชิดจากทั่วโลก และทางการอิหร่านยังได้เสนอเทศกาลกุลหับเกลีให้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้อีกด้วย
สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง The Wild Chronicle ทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรโปรดติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ